สวัสดีครับคุณครู สวัสดีนักเรียนเชิญนั่งครับ ขอบคุณครับคุณครู
คุณครู
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ทำไมคุณสามคนใส่ชุดลิเวอร์พูลมาโรงเรียนวันนี้ คืนนี้แมนยูกับลิเวอร์พูลมีแข่งขันไหมครับ
ไอ้เพื่อน ดูดี ที่จะยืนนอน
ใช่ เขาเหนื่อยที่เขาสอนพวกเรา
Teacher วันนี้วันพุธ นี่คือชุดพละ ไม่ใช่ชุดลิเวอร์พูล
อ้อ จริงด้วย แล้วทำไมหน้าน้องดูเครียดเครียดเลย
Teacher ส้มหาย
ส้มคือใคร คุณหมายถึงผลไม้ส้มเหรอครับ
ไม่ใช่ เป็นแมวของหนู
เอาล่ะครับ เดี๋ยวเลิกเรียนพวกเราจะไปช่วยคุณหาส้มมาคืน แล้วขอเสียงหน่อยใครจะช่วยเราไปหาส้มแล้ว เดี๋ยวผมจะช่วยคุณเอง พี่กิ ทำไมไม่มีเสียงต้อนรับหมายเลขที่ผมเรียก Teacher ข้อแรก แม่สั่งให้กลับบ้านตอนที่เลิกเรียน ข้อที่สอง ผมเจ็บคอ มองหน้าผมทำไม คุณไม่เคยเห็นหรอก ผมไม่เคยเห็นหน้าคุณเหมือนกัน คุณเป็นใคร เอาล่ะ อย่าทะเลาะกัน เขาชื่อออมสิน เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน แต่เขาพูดภาษาไทยได้ ไอ้เพื่อน ยินดีที่ได้รู้จัก Shake hand. เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกการออกเสียงคำศัพท์ที่เราใช้ทุกวันในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องกลัว แค่ใช้ชี้คำที่อยู่บนกระดาน คำแรกคือคำว่าอะไร เดี๋ยวข้อนี้ให้ออมสินช่วยตอบ
Future.
Very good ออมสินเก่งมากครับ คำต่อไปอ่านว่าอะไร ผมรู้ผมรู้ ตอบได้เลยครับ อาติ เอาล่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูขอไปใช้ห้องน้ำก่อนนะ แล้วถ้าถึงสามโมงครูยังไม่กลับ อย่าลืมปิดห้องปิดไฟ แล้วเราทุกคนจะพบกันอีกพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับคุณครู
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh.
Yeah, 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 yeah.